การมาถึงของโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียและเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะทำให้เราได้เห็นถึงโอกาสใหม่ๆนะคะจนเชื่อกันว่าบนโลกออนไลน์ทั้งชายและหญิงนั้นเท่าเทียมกันแต่มันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันใน Good Question ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูสถานการณ์กันก่อนนะคะว่าตอนนี้บนโลกออนไลน์ผู้ชายและผู้หญิงมากน้อยแค่ไหนมีตัวเลขค่ะที่รวบรวมจากสหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ที ยู เมื่อปี สองพันยี่สิบ ค่ะสำรวจอัตราการเข้าถึงการใช้งานอินเทอร์เน็ตของผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะนับว่าสูสีทีเดียวค่ะผู้หญิงเนี่ยมีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตสูงถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่ผู้ชายมีอัตราการเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่คือตัวเลขที่อ้างอิงจากทั่วโลกค่ะแม้ฟังเผินๆอาจจะดูสูสีนะคะแต่ว่าถ้าเราไปโฟกัสเฉพาะภูมิภาคโดยเฉพาะที่ประเทศในแถบเอเชียใต้สถานการณ์เปลี่ยนไปทันทีค่ะเพราะว่ารายงานระบุนะคะว่าผู้หญิงในประเทศแถบเอเชียใต้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้น้อยกว่าผู้ชายถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันค่ะสิ่งนี้มีคำเรียกด้วยนะคะเรียกว่า Gender Digital Divide ค่ะหรือว่าช่องว่างทางดิจิทัลระหว่างเพศค่ะซึ่งเป็นปัญหาที่องค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งกำลังแสดงความเป็นกังวลเพราะนั่นหมายความว่าผู้หญิงจำนวนไม่น้อยถูกตัดขาดจากโอกาสในการเข้าถึงข้อมูลความรู้เพื่อพัฒนาตัวเองและการหารายได้จากตำแหน่งงานดิจิทัลหรือแม้กระทั่งเนื้อหาบนโลกออนไลน์ก็มีแนวโน้มทำขึ้นเพื่อผู้ชายเท่านั้นค่ะ ต้นตอของปัญหาเหล่านี้มีหลากหลายสาเหตุนะคะทั้งประเด็นด้านวัฒนธรรมความเชื่ออย่างเช่นในบางพื้นที่ของอินเดียค่ะไม่อนุญาตให้ผู้หญิงใช้งานโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือบางทีก็เป็นเหตุผลทางด้านเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าคนยากจนไม่สามารถซื้อสมาร์ทโฟนแล้วก็ใช้บริการอินเทอร์เน็ตราคาถูกได้รวมไปถึงปัญหาโครงสร้างพื้นฐานของแต่ละประเทศที่ขาดแคลนการพัฒนาเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้กับคนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ แต่เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องทางสังคมเท่านั้นนะคะแต่ว่ายังหมายถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจของชาติที่ประสบกับปัญหานี้ด้วยรายงานที่ชื่อว่า The Cost of Exclusion Economic Consequences of the Digital Gender Gap ซึ่งจัดทำโดยมูลนิธิ World Wide Web และ Alliance for Affordable Internet ค่ะได้ทำการศึกษาผลกระทบทางเศรษฐกิจในประเทศที่มีช่องว่างทางดิจิทัลระหว่างประเทศมากที่สุดทั้งหมด สามสิบสอง ประเทศนะคะพบว่าปีที่ผ่านมาประเทศเหล่านี้สูญเสีย จี ดี พี รวมกันมากถึง หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะเพียงเพราะว่าผู้หญิงไม่สามารถเข้าถึงโลกออนไลน์ได้ซึ่งนั่นหมายถึงคุณภาพชีวิตทั้งสังคมก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ หลายคนอยากรู้นะคะว่าประเทศไทยเป็นอย่างไรสำหรับสถานการณ์ในประเทศไทยถือว่าดีกว่าอีกหลายประเทศค่ะเพราะว่าทุกคนทุกกลุ่มสามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์สมาร์ทโฟนได้ในราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะคะแต่ว่าประเทศไทยก็ยังประสบกับปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้จากอคติทางเพศที่เกิดจากการแบ่งแยกทางเพศในการประกอบอาชีพค่ะแม้ว่าจะเข้าสู่ยุคของดิจิทัลมานานหลายปีแล้วก็ตาม จากงานวิจัยที่ชื่อว่าผู้ชายไทยอยู่ที่ไหนโครงสร้างประชากรวัยทำงานชายและการแบ่งแยกในอาชีพท่ามกลางการเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจดิจิทัลในงานวิจัยชิ้นนี้นะคะพบว่าสาเหตุการแบ่งแยกทางเพศในอาชีพและตำแหน่งงานของไทยเนี่ยมีอยู่สองสาเหตุประกอบกันค่ะก็คือความแตกต่างของเพศชายและเพศหญิงรวมถึงการเลือกปฏิบัติโดยจากการศึกษาของสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า ที ดี อาร์ ไอ ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคะพบว่าไม่ว่าจะระดับการศึกษาไหนลูกจ้างเอกชนที่เป็นผู้ชายมีค่าจ้างสูงกว่าผู้หญิงมาโดยตลอดค่ะโดยเฉพาะแรงงานที่จบการศึกษาระดับที่สูงกว่าปริญญาตรีผู้หญิงก็ยังมีค่าจ้างน้อยกว่าแม้การศึกษาจะเท่ากันก็ตามค่ะอย่างไรก็ตามบทวิจัยชิ้นนี้นะคะบอกว่าปัญหาการแบ่งแยกอาชีพของไทยไม่ได้สะท้อนความเหลื่อมล้ำทางสังคมเสมอไปค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งเกิดจากแรงงานชายและหญิงมีความชอบและลักษณะทางกายภาพพื้นฐานที่แตกต่างกันรวมทั้งสบายใจจะทำงานที่เหมาะกับสภาพร่างกายของตัวเองเพียงแต่อาจจะมีการกีดกันในบางภาคอุตสาหกรรมค่ะความท้าทายของประเด็นนี้ในยุคต่อไปก็คือการเร่งแก้ปัญหาแข่งกับเวลาและความต้องการของตลาดแรงงานที่เปลี่ยนไปนะคะจากเทคโนโลยีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ที่ทรงประสิทธิภาพมากขึ้นโรงงานหลายแห่งค่ะไม่ต้องการแรงงานฝีมือมนุษย์อีกต่อไปแล้วนะคะแต่มีแนวโน้มจะใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อแก้ปัญหาที่พบเจอในแรงงานมนุษย์ซึ่งก็จะกระทบกับการจ้างงานเป็นวงกว้างและนั่นก็หมายถึงโอกาสของแรงงานที่เป็นผู้หญิงที่ปกติก็น้อยอยู่แล้วจะยิ่งถูกบีบให้ลีบเล็กลงไปอีกค่ะโดยจากรายงานของสถาบัน McKinsey Global Institute นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกชี้ว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยสามารถเปลี่ยนผ่านไปได้สำเร็จก็จะมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่มีรายได้สูงกว่าเดิมค่ะแต่ว่าถ้าไม่สามารถทำได้ช่องว่างทางรายได้ก็จะยิ่งถูกห่างออกไปแล้วก็ถูกทอดทิ้งออกไปเรื่อยๆค่ะ